วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างครับบาง
วันนี้เราก็จะมาซ้อมลักห้อย
อ๋อ ซ่อมหลักหอยอะครับ
ครับว่าตรงไหนมันยังเสียให้เราก็ได้ได้ได้ ซ้อมกันสักเดียว
ไปเลยครับ ไอตัวไหนที่มันเป็นหลักหลักที่มันพังแล้วเราก็เดี๋ยวเอาไม้ไผ่เราปักใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เอามาไปไม่ปังอันนี้ยังฉับ
นี่ยังฉับ
<laughs> ไปครับ
อันนี้ก็เพิ่งซ้อมไป
เราจะรู้ได้ไงครับว่าอันไหนมันแบบว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วครับ
พอมันหักกับมันผุก
เราใช้ไม้อะไรก็ได้ไหมคะบัง
ไม้ไม้อะไรก็ได้ครับแต่ว่าที่ที่เน้นคือไม้ไผ่
ครับ
อันนี้น่าจะใส่ได้เลยอันนี้อันนี้น่าจะหักเราเรา
อันนี้ฮะ
เราดึง
ตัวนี้ครับ
ดันนู่น
ดัน อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อหักแล้วหักเลยป๊อดเลย
อ๋อ ตัวนี้หักแล้วฮะ อ๋อ ถ้าหักอย่างนี้คือเราต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ เปลี่ยนเลย ทำยังไงครับบาง
เดี๋ยว
นะฮะบางเดิน
เดี๋ยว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 ลงไหม
โอเค
ครับ
เดี๋ยวบางทำให้เราดูใช่ไหมครับ
เดี๋ยวทำไมดู นี่อันนี้หักหักเราต้องเปลี่ยน
แก้เชือกก่อนใช่ไหมครับ
ครับแก้เชือก
อ๋อ
จะแก้เชือกก่อนก็ได้ ปักลปักก่อนก็ได้
หรือว่าปักก่อนก็ได้ฮะ
ได้ครับ
แต่ว่าตอนผูกนี้เราต้องผูกให้แก้ได้ด้วยใช่ไหมบาง
ใช่ เพราะว่าเชือกนี้เราจะใช้ตลอด คือ
เป็นเชือกอะไรครับบางอันนี้
เป็นเชือกเชือกสามมิล
อ๋อสามมิลปกติใช่ไหม
สามมิลคือเชือก ปกติ
โอเคครับ
เชือกนี้จะใช้ตลอด
ครับผม อันนี้เอาหมุดมาปักเลยครับ
ปักเลยครับ
อ๋อ ปักยังไงครับบาง
ปักก็คือปักลงที่เดิม
เราปักลงไปเฉยๆอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
นี่ครับกุมมันนี้แล้วก็ดึงกดใช้แรงกด
อ๋อ
กดลงไป
ครับ
นี่กดได้ยังได้อีก
ยังได้อีกอะต้องกดแค่ไหนฮะ
กดก็คือให้มันแน่นให้มันแน่น
ให้มันแน่นใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วก็ดึงเชือกลงมาไว้ที่เดิม
ไว้ที่เดิมใช่ไหมครับ
นี่
ต้องไว้บริเวณข้ออย่างนี้อะครับบาง
เพราะว่าถ้าถ้าไว้ตรงนี้
มันจะเลื่อนมันจะเลื่อนใช่ไหมครับ
มันมันจะจะจะลื่นลง
อืม
ก็ลงมาตรงนี้
ครับ
เอาไว้ให้แข้งที่คอได้เลย
แล้วก็ผูกไว้เหมือนเดิม
พวก หักคอ แล้วก็ดึงแน่นๆ
มีเทคนิคในการผูกไหมครับบาง
นี่ครับนี่ต้องต้องต้องหยุด ต้องให้แน่นเลย
ยึดให้แน่นนะ
ถ้าไม่แน่นนี่มันจะเดี๋ยว
อ๋อ ถ้าอย่างนี้นี่คือเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ใช้ได้นานไหมครับบางถ้าเกิดหมดลักษณะนี้
ประมาณปีปีหรือว่าปีกว่า
ปีหนึ่งนะ อืม
ปีกว่าๆนี้ ถ้าผมมันมันหักเราก็ต้องเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนใหม่ครับ
ต้องมัดมัดปลายนี้ก่อน เชาะตุบ แล้วก็ อืมยึดได้แข้งโดยโดยเชือกขาวมัน แล้วก็ห้าคอหมายไปนี่คือห้าคอเป็นเป็นถีล็อก ดึงดึงให้มันให้มันแน่น ฟันกลับไปครับ ฟัน ฟันกลับมาครั้งนี้แล้วก็ หักคอ มุมนี้เราก็ ดึง เอาให้แน่นหน่อยก่อน พอน้ำมันเฉียว ได้เลย ครับ หลังจากเราเราซ้อมแล้วนะซ้อมแล้ว
ครับ
ซ้อมลักเสพังพังแล้วตั้งทีนี้เราจะ ซึมปกติมันจะมีอยู่ห้าโล
ครับ
ห้าโลเราเราจะซึมให้มันเป็นหก
อืม
ดึงขึ้นมาครั้งนี้อีกนึง นิดอ่าซึ่งมี
มันได้สูงสุดกี่ล้อครับบาง
ได้ถึงหกถึงเจ็ดโล
อ๋อครับ
อย่างว่าประมาณหนึ่งคืนนี้ได้
ครับนี่เราจะเสริมล้อยางกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอ่านั้นเอาล้อยางที่เราเตรียมมานะเดี๋ยวเดี๋ยวบางลองทำให้ผมดูก่อนนะว่าทำยังไงนะ
เอาออกมาเลย ครับ นี่ครับวิธีการพกพกรอยยาง
ครับ
นี่ครับ
อ๋อ ผูกให้แน่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้มันจะมี มีมีล็อกล็อกใต้ตัวเลยนี่
มีล็อกตายตัวนะ
ครับ คือคือไม่มีไม่มีรุดแล้ว
ไม่มีหลุดนะ ครับแค่นี้ฮะ
ครับแค่นี้ครับ
โอ้ง่ายมากเลย แค่ <laughs> นี้ โอเคฮะ
นี่ไม่รุดแล้วพันตัวไม่รุดแล้ว
ไม่หลุดแล้ว
เอาเลยครับ พวกละ เอาเนี่ยครับวิธีพก ดึงให้ให้โลติดกับเชือกนี้เลย แล้วก็ทอดไปที่แล้วก็ ดึงมาแบบนี้ ดึงให้แน่น อันนี้เราจะได้ซ้ำซ้ำที่ก็ได้ ซี่ที่ก็ได้
ครับ
แต่ขั้นขั้นตอนทุดท้าย ต้อง ต้องล็อกให้ให้ให้แบบนี้เลย
อืมครับ
ต่อไปใครก็ไม่ใคร
ครับ
ใช้ได้ตลอด เดี๋ยวให้น้องบอสลองลองลองสักสักหลอดตรงนี้
ลองสักล้อหนึ่ง นะครับอันนี้เราต้องดึงออกไปก่อนใช่ไหมครับ
อ่า นี่ครับ
พอมันเหลือที่ว่างแล้วก็
เลือกที่ว่า
ได้ลองผูกมันต้องหันด้านไหนครับบาง
ด้านด้านไหนได้ได้หมดได้หมด
ด้านไหนก็ได้ใช่ไหมครับ คราวนี้เราผูกแบบที่บางบอกเมื่อกี้นะ
อ่า
ดึงมาให้มันติดอยู่กับ
อ่าใช่พันพันพันกลับไป
เชือก พันกลับไปอย่างเงี้ย
อ่าทีนี้ ดึงดึงดึงขึ้นไป
ครับ
อ่า
อันนี้ไงต่อฮะ
ข้ามมาข้างนี้ไอ้นี่ไอ้นี่
ตัวนี้นะ อ๋อเข้ามาฝั่งนี้
อ่า
แล้วไปตรงไหนต่อครับ
ลดลดเข้าไป
ลอดเข้าไป ก็ดึง
แล้วคุมตรงนี้ไว้เน้นอ่าอ่า
อ่าตรงนี้ไม่แน่นแล้วก็ดึงได้เลย อ๋อแค่นี้ก็อยู่แล้วนะบางแต่ว่าเราทำอีกสักสองสามรอบใช่ไหม
ดึงเลย ไม่ไม่อยู่ อ่าใช่ทำทำแบบแบบแบบเดิม
แบบเดิมนะ อย่างนี้ไหม
เอา
ไม่ค่อยจะเหมือน <laughs> แบบเดิม
เอาดึงให้เน้น
ดึงให้แน่นอย่างเดียวนะ ครับ
อ่า
แล้วยังไงต่อฮะอย่างนี้
ได้แล้วทีนี้ มัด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 เชือก
มัดเชือกเนี่ย
เชือก มัดแบบนี้เลย
มัดแบบไหน อ๋อครับแล้วก็
หมดเอาให้ติดนี่เลย
ให้ติดนี้นะ
อ่าอ่า
โอเค
โอเค
โอเคครับอย่างนี้นี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่คือเสร็จไป
โอเค เสร็จแล้ว
ไม่หลุดไม่หลุดครับไม่หลุด
อืมครับ
เพราะมันมันจะอยู่ด้วยด้วยด้วยล็อกนี้
ครับ
ถ้าเราไม่ไม่ไม่ใส่ล็อกแบบนี้พอน้ำน้ำพัดไปพัดมา นี่มันจะต้องมีถูกล็อก
อืมบางก็ต้องตรวจเช็คตลอดใช่ไหมครับว่ามียางเส้นไหนที่มัน
มันจะเป็น ตลอด ตัวเล็กตลอด
ครับ
โหลดในอยู่เสียเราก็ต้องต้องเปลี่ยน
ตามปกติก็เราจะทำประมาณห้าห่วงหรือว่าหกนะฮะ
ห้าหก
ห้าถึงหกใช่ไหมไม่เกินนี้
ประมาณเจ็ดเจ็ดห่วง
อ๋อเจ็ดห่วง
ก็ไม่เกินนี้ประมาณหนึ่งว่าหนึ่งว่า
ครับ
เดี๋ยวหลังจากครอบลงเสร็จเราก็จะไปห้าโลที่เสียเสีย เพื่อจะเอาโลไม่ไปซ่อม เดี๋ยวเราจะเข้าทางตรงนี้
ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ
น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนี่ตอนนี้เดินเข้าไปใน
ครับ
ทักเดียวน้ำมันจะท่วม เราก็จะข้าไปโขลงไม่ไม่ต้องบุกโคลน
เข้าไปช่องนี้เลยใช่ไหมคะบัง
ขับสองนั้นเลย เดี๋ยวไปห้าโลเสียเสียตัดออกแล้วก็ซึม
เราจะรู้ได้ไงครับว่าล้อไหนมันเสียแล้วครับบัง
ก่อนดูที่ว่า ขึ้นก้นขึ้นขึ้นเยอะๆมันมันจะมีเยอะ ถ้าว่ายังยังไม่มากก็คือเว้นไว้ก่อน
ล้อพอขึ้นใยแล้วหอยมันจะไม่เกาะใช่ไหมครับบัง
ใช่ครับเนี่ยแบบนั้นแบบมันมีอยู่โลตรงนั้นข้างหน้า
อันนี้ครับบัง
ใช่ครับใช่นั้น
อ๋อครับมาฮะ
อันนั้นมันเป็นโลที่เสื่อมเลย
ครับ
ดึงขึ้นมาได้เลย
อันนี้ดึงเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ
ดึงขึ้นมา
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆหน่อยฮะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
น้องไม่เอาเอามีดมีด
มีด
มีดเกี่ยวเรือ
เอามีดที่ไหน นี่คือนี่คือ
มีดกว้านมีดกว้าน
นี่คือเส้นใยที่มันหลุดลอกมาใช่ไหมครับ
อ่าใช่
จากการที่เราดึงหอยครับบัง
นั่นแหละ มันมีอายุการใช้งานที่นั่นเนี่ย
อืมครับ อันนี้อันนี้อันนี้ได้ไหมครับ
อันนี้คือ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ใช้ตลอดใช้งานได้สารพัดอันนี้ตัด
สารพัดนะ
ตัดไม้
ครับ
คมมากนี้เราได้โลที่ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ครับ
เสียมาแล้วโลนี้มัน
อันนี้คือเสียหมดแล้วใช่ไหมครับ
โคตรไม่ไม่โกะ แล้วก็เราก็ต้องตัดออก
อืม
ตัดนี้เลย
ตัดยังไงฮะ หั่นไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เราเก็บไว้พาไปไว้ที่ที่กระชัง
ครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนอันใหม่ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนไหม
มาฮะเปลี่ยนอันใหม่ นี่นะ
เปลี่ยนเลย
แล้วก็ผูกเหมือนเดิมใช่ไหมบัง
พวกมาเดิม
อย่างเงี้ย
เอาเลย
ให้ผมผูกอ่ะ
พวกเลย
มันจะอยู่ไหมครับบัง
โยครับ
เจ๊ จุดนี้ใช่ไหม
ดึงให้แน่น
อย่างเงี้ยแน่น
อ่า
โอเค
เอาสั่งเข้าไป
แบบนี้ใช่ไหม
อ่าดึงมา อีกทีอีกที
อีกทีนะ
ก็เจาะตุบเลย
อีกสักรอบไหมครับหรือว่าไงฮะ
พอแล้ว
พอแล้วนะ
ไม่เดินแล้ว
ไม่ดึงนะ
เจาะตุบเลยเจาะตุบเลยอ่า
อันนี้
รูดไอ้ไปติดกับตรงนู้น อ๋อเรียบร้อย
ครับ อันที่สองเริ่มง่ายแล้ว โอเคท่านี้มันอยู่แล้วใช่ไหมบัง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อืม เราเปลี่ยนเฉพาะล้อที่มันเปื่อยกับล้อที่มันเป็นเส้นใยใช่ไหมบัง
ใช่ใช่
ปะการังนี้ถ้าเกิดมันติดเยอะๆแล้วหอยก็ยังติดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ติด
ก็ไม่ติดเราเราต้องเอาออกไหมครับ
ต้องเอาออก
ต้องออกเหมือนกันใช่ไหม
ปกติเรา จะต้องเข้ามาซ่อมมาดูแลลักห้อยเป็นประจำ พอเจอลักหักนี่เราต้อง เปลี่ยนไม่ทันทีเพราะว่าถ้าลูกลอลงไปอยู่ที่ที่โคลนนี้มันห้อยมันจะไม่เกาะ
เปลี่ยนใหม่ทันที
อ่านี่พบแล้ว
แบบนี้ถือว่าหักไหมคะ
อ่าใช่ใช่ฮัก
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าน้องเมย์ลองเปลี่ยนดูไหมครับไม่ยากหรอกเมื่อกี้เห็นบางทำให้ดูแล้ว
ผู้หญิงก็ทำได้ใช่ไหม
เนาะ
ผู้หญิงทำได้ไหมครับบาง
เนาะลองลองดูก่อน
เอาลองดูก่อน
<laughs>
<laughs> ทำยังไงครับบาง
ต้องลุกก่อนใช่ไหมบ้าง
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนะ
ลงไปไปก่อน
โอเคเดี๋ยวให้บาง ลองไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้น้องเมย์ลองทำดูนะครับ
น้องเมย์ลองเดี๋ยวนั้น
น้องเมย์ต้องลงไหมคะ
ไม่ต้องลง
<laughs>
เดี๋ยวลงลำบากเอา อ่า
โอเค
อ่ะอันนี้น้องเมย์เป็นคน
ผมจับกัน
กด ยืนเลย
ต้องยืนพี่บอส
ครับ
พี่บอสคะ
ฮะ
ช่วยขยับให้น้อง
อ๋อได้ครับได้
<laughs>
เอาเลยนี่เรื่องอะไร
อย่างนี้ กดลงไปได้เลยใช่ไหมบาง
เอาไปเลย
ออกแรงกดหน่อยเร็ว ใช้น้ำหนักตัวด้วย
โอ้ฝีมือฝีมือ
อย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
ได้เหรอคะ
ไหนลองดูก่อนแน่นก่อนแน่นหรือเปล่า
ได้แล้ว นั่นเลยไหม
ยังจ้ะ
ยังยัง
ยัง
เออ
โอ้ยังมีลง โอ้
โอเค โอเค
โอเคโอเค
อ่าได้แล้วฮะ
อันนี้ค่ะบ้าง
เดี๋ยวเราไม่ต่อเดี๋ยวเส้นนี้เลยเจาะตุ๊บก่อน
ตุกตุกไว้
เจาะตุ๊บไปปลายปลาย
ไปตุกเออ
นะฮะ
ไม่จ้ะ
อ่าดึงให้แน่น อ่าทีนี้มาต่อมาพกมัดกันตรงนี้เลย
มัดกับตรงนี้เหรอคะ
อ่ามัดไปเลย
เป็นตุกเหมือนกันเหรอคะ
แบบเบอร์มาเดิม มัดเลย อ่าเดี๋ยวถึงกับดึงให้แน่นอ่าโอเค
อืม
ทีนี้ก็ เชือกเชือกเส้นนี้มันมันจะอยู่ตรงนี้แต่ลักอยู่ตรงนี้
จ้ะ
เราต้องต้องแกะแบบนี้
อ๋อต้องผูกไปไหมคะ
ต้องดึงให้ให้เชือกมามาอยู่ตรงนี้
อืม
อืมทีนี้ น้องไม่ดึงดึงขึ้นมา
ต้องดึงขึ้นนะคะ
ดึงรอยยางขึ้นมา
ครับ ดึงเชือกมาให้ตรงกับหลักหมุดนะฮะ
เอาดึงเลย อ่าแล้วผ่ารถไปกลับไปพันนั้น
ทางนี้
อ่ารถรถมาทางใต้
ไว้ค่ะ
ดึงให้นั้น
ได้ไหมคะ
ได้ อันนี้มันจะพอไหมถ้ามันไม่พอ
เราต่ออีกอันนึงไหมคะฟัง
ถ้าต่ออีกอันก็ต้องนี่ ทำตุ้มนี่ไอ้เฉียวปุ๊บอันนั้นด้วย
อืมเชื่อ แต่ทุกสิ่งอย่างต้องมีถุงมือค่ะ
อ่า ตุ้งมือตุ้งมือต้อง
จริงๆ
ป้องกันอันตรายได้ด้วย
อันนี้เป็นเงือกตุกเหมือนกันใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ เหมือนกัน อืมอืมดึงไปเลยอืม
อืม อืม
เอาทีนี้พันกลับมา
พันกลับมาที่เดิม อืม มันต้องพันกี่รอบอะคะ
พันกี่เราก็ได้
ให้มันแน่นก็พอใช่ไหมครับ
พันในหน้าทีนี้เอาตรงนี้ สดสดกันในไปเลย
เดี๋ยวสักครู่นะคะ สอดเข้าใน
สดสดสดอ่ะ
ตรงนี้
นี่
อ๋อแล้วก็มาทางนี้
ดึงไป อ่าอีกที สดเข้าไป
สอดเข้า
ครับครับอ่าเอ๊ะดังบนดังบน
ข้างบนข้างบน
ข้างบนนี้
อ่า
โอเค
เอาอีกอีกอีกที่อีกที่อีกที่
<laughs> เอา อีกที่หนึ่ง
รอบหนึ่ง
อีก ได้เลยอืม
อืม
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
อย่างนี้นี่คือแน่นแล้วใช่ไหมครับบาง
นี่เลยครับ ไม่ไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเดินเข้า
ทีนี้เดี๋ยวให้บางเปลี่ยน ล้อยางอีกเส้นหนึ่งครับ นี่ครับบาง นะครับ ปกติบางมาตรวจหลักหรือว่ามาเปลี่ยนล้อยางตอนช่วงเวลาไหนครับ
เนี่ยช่วงพอน้ำเริ่ม เริ่มเริ่มลง
อืม
แต่มันยังไม่แห้งเนี่ยเราก็จะเข้ามาของ
ต้องดูตอนน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมครับ
ใช้น้ำขึ้นน้ำลงเราไม่ต้องบุกโคลนเข้ามา
หรือแบบตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นตอนไหนฮะ
ตอนตอนเช้าก็เหมือนกัน
อ๋อคือแบบ
ตอนเช้า
ดูดูดูน้ำด้วยแล้วก็ดูความสะดวกของเราด้วยใช่ไหมครับ
ดูน้ำดูน้ำ ใช่ นี่เลยแต่เดี๋ยวเอานี่
อ่าอันนี้หอย อันนี้หอยอะไรครับ
ก็นางรบก่อน
อ๋อนี่นางรมใช่ไหม
วันนี้ก็พร้อม
แกะได้เลยครับ อันนี้คือขนาดกลางนะ
ขนาดกลาง
กลาง นี่น้องเมย์
อืม
หอยนางรมเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำอาหารกัน
ใช่ค่ะ
นี่ตัวนี้ก็ ก็แกะนี่ถ้าแกะพาไปติดปูนได้
ยังไม่เล็ก
เล็กก็แต่ว่าแต่ว่าแกะได้
อืมแล้วตัวที่อยู่ข้างล่างนี้ก็เล็กเหมือนกันใช่ไหมคะ
แกะได้ฮะ
อันนี้นี่เปลือกมันเลย
อ๋อนี่เปลือก
นี่มา ตรง
หลอนี้พิเศษเพราะว่ามันจะมีห้อยห้อยนางรม ห้อยกลางดำแล้วก็ห้อยติด
อืมมีสามหอยนะครับ
ครับอันนี้เราเรา
เก็บเฉพาะหอยนางรม
เอาห้อยนางรมนี่นี่ตัวนี้ห้อยนางนางรม
ครับ
อืมนี่คือหอยนางรม
ตัวนี้ห้อยห้อยกลางดำ
อ๋อเอาแล้วแกะด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับมันต่างกันยังไงฮะดูยังไงว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ
ดูดูซี่ครับดูซี่ห้อยเดี๋ยวก็ปาก
อ๋อตรงปากใช่ไหมครับ
ห้อยปากห้อยห้อยห้อยกลางดำปากเหลี่ยม
อืม
ห้อยห้อยนางรมปากแกนหนิม
อ๋อจะนิ่ม
ครับ
คือบางดูแป๊บเดียวนี่บางก็รู้เลยใช่ไหมครับ
รู้เลยครับนี่นี่มันจะมีข้าว
มีสีขาว
ที่ข้าวห้อยกลางดำจะไม่มีที่ข้าวเลย
อืม
มันจะโอเค
ครับ
ซึ่งนี้นี่ห้อยติบ
หอยติบนะ
ห้อยติบนี้เราไม่เอาใช้ทำประโยชน์เลย นี่คือห้อยติบ ถ้ามันติดเยอะนี่ ต้องตัดโลทิ้งมันแน่นมันห้อยนางรมมันแล้วก็
ครับ
ห้อยติด ตัวร้ายเลยแหละนี่
โอเคครับ นี่เก็บ
ครับเก็บไว้เลย
น้องเมย์ดูหอย
อืม อ๋อที่บางบอกว่าเป็นหอยสีขาวเพราะตรงนี้มันเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
อ่า นั่นแหละ ข้าวข้าง
อืม
ที่ลัง
ตรงนี้ไม่ใช่สีขาวนะ
อันนี้คุดคุดคุดอย่างไรมันก็ไม่เข้า
อ๋อ
ครับ
อืม
อันนี้อันนี้ห้อยนางรม
หอยนางรมนะ
อันนี้ห้อยมันเริ่มติดไม่นานเท่าไรทีนี้ ยังเก็บไม่ได้
ยังตัวเล็กอยู่
นะครับ
แล้วบางดูยังไงคะว่ามันติดไม่นาน เลย
พอตัวมัน
ดูจาก
จะไม่ไม่ค่อยโตยังไม่โต
ดูจากขนาดตัวใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ นี่พอแกะมันจะเป็นสีขาว
ตัวนี้ก็ห้อยกลางดำ
หอยกลางดำ
อืม
ตัวนี้เดี๋ยวเราพาไปไปผ้าไปสู้กันเลย
ครับ
หรือว่าจะผ้าตรงนี้
อันนี้กลางดำ
บางคนเขาจะเรียกห้อยตะกลม
อืม
ภาษาคนปากกลาง
ครับ
ห้อยกลางดำห้อยกลางขาว แต่ที่บ้านนี้ก็จะเรียกห้อยนางรม
อืม
หรือว่าห้อยร่ม เรามามาผ้าดูว่าระหว่างห้อยกลางดำกับห้อยนางรมมันจะแตกต่างกันแบบไหนนะครับ
เวลาผ่าเราต้องผ่าที่ตูดก่อนเหรอคะอันนี้เขาเรียกว่าตูดไหมคะ
ต้อง อันนี้ตูดมันแต่ว่าต้องต่อยให้มันให้มันรุดจากตรงนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันถึงจะแกะได้
อืมอันนี้คือหอยนางรมนะฮะ
ห้อยนางรม
โอ้ โอเคอย่างนี้คือหอยนางรมใช่ไหม
ซี่มันจะข้าวหมด
ค่ะ
ข้าวหมดข้างๆนี่ก็ข้าว ตรงนี้ก็ข้าว คือห้อยนางรมแต่สักเดียวถ้าห้อยกลางดำ เอาตัวนี้เลย นี่ นี่ถ้ากูกลายเป็นห้อยนางรมเทือกฟอมนี่
<laughs> ไม่มีผิดพลาดอยู่แล้วใช่ไหมครับ อืม เป็นยังไงครับข้างใน
เดี๋ยวต้องต้อง
ต้องต้องค่อย
ต้องเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน
แง้มก่อนไม่ใช่หรือเปล่า
<laughs> อ่ากามดำ
แต่แต่ว่าเนื้อจะจะสวยเหมือนกันนะ
สวยเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าถ้าถ้าดูตามเนื้อนี้ดูไม่ออกเลยใช่ไหม
ใช่ครับดูไม่ออกเลยสองอันคล้ายๆกันมาก
รสชาติก็ก็คล้ายๆกันแต่ว่านางรมมันจะหนืดกว่าเหนียวกว่า
จะหนืด
มันไอ้นี่มันจะหนุ่มกว่า
อืม
ที่ที่คนร่นมากมันจะ
อืม
เวลาคนถือห้อยมาเลี้ยง มันจะไม่รู้จัก พอซื้อมาเลี้ยงแล้ว ค่าต้นบางคน
อืม
เป็นห้อยนี้พอห้อยนี้ราคาเขา เขาตีค่ายเป็นทุ่งเป็นทุ่ง
อืมราคาถูกกว่าหอยนางรม
ทุกทุกว่ามาก
หอยนางรมนี่จะขายเป็นตัว
ใช่
แต่นี่ขายเป็นถุง
ใช่
อืม
อืม คือถ้าเกิดไม่ดูให้ดีนี่บางทีซื้อหอยกางดำมาเลี้ยงแทนเป็นหอยนางรมไหมฮะ
ไม่ เคยเคยเคยมีเคยเคยเคยมี แต่ว่าคนเราไปซื้อเรารู้จัก
ครับ
พอพอเราบอกว่านี่ไม่ใช่หอยนางรม เขาบอกเขาหยิบผิด
ครับ
อืม
แต่ความจริงเขาว่าต้องการขายห้อยห้อยกลางดำเป็นราคาหอยนางรม
อืม
อ๋อ
แต่เราไม่รู้ว่า
อืม ได้ดูตรงนี้
กางดำนะฮะ
เนื้อก็เนื้อก็ดี
ครับ
เนื้อก็ดี นี่ตัวนี้หอยนางรม วิธีวิธีดูหอยนางรมสำหรับมือมือไม่คนที่ที่ไม่เป็นนี่ นี่ครับ
อืมให้เอามีดขูดตรงผิวหนังมาฮะ
อ่าพูดพูด มันจะ
ผิวเปลือกหอย
มันเปลือกหอยถ้ามีที่แบบนี้ไม่มีที่ได้ผลนั้น
แล้วหอยนางรม
ใช่
อืม
หอยนางรมเนี่ยอีกวิธีนึงก็ ปากปากหอยนางรม
ครับ
มันจะนิ่มมือ
อ๋อ
ลอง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 เอามือ มันนิ่มนั่นตีตีดำดำมัน
ผมขอลองหน่อย
อ๋อ
อ่านั่นแหละ
มันไม่บาดพี่บอส
มันไม่บาดอืม
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่นี่ปากนี้มันจะออกมามาปิดปากปากหน่อย
อันนี้วิธีการสังเกต
อ่าวิธีการสังเกต
เบื้องต้น
ใครไม่สามารถลอกเราได้ตัวนี้
อ่าครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หอยนางรมแน่นอน
ครับ
อืมถ้าเป็นหอยกามดำอะคะ
ห้อยกลางดำ ก็ตัวนี้
อ่าครับ
ตัว
สังเกตยังไงครับข้างนอกนี้เราดู
ตัวนี้ เราจะดูปากมันจะไม่ค่อยออก
ครับ
ปากมันไม่ค่อย
ความจริงเราจะดูมันแบบนี้มันจะเหมือนกันหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ปากมันจะเกลี่ยมตรงนี้นี่
อืม
อ๋อปากมันเกรียมมันจะไม่นุ่มเหมือนหอยนางรมอะไรเมื่อ
เกลี่ยม อ่าใช่
ลองจับเลยนะ
กี้ใช่ไหมคะ
พูดลองพูดดู พูดอย่างไรมันก็
ก็ไม่มีสีขาว
ไม่มีแล้ว
ไม่ขาว
อ๋อ
มันจะเป็นที่อื่น มันจะมีหลายที่
ครับ อืม
อืม
วิธีการแยกแบบที่เราไม่ต้องเปิดดูข้างในฮะ
ไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เปิดดู
ถ้าเวลาเปิดเร็วก็ ก็แบบ แบบติดต่อยเร็วนี้ นี่พอเปิดนี่ถ้าเราไปไปกินตามร้าน
ครับ
ที่เขาเปิดตังค์มาวันนี้
ค่ะ
เขาตั้งไว้แบบนี้ ถ้าเขาตั้งไว้แบบนี้เราเราเห็นที่กลางน้ำมัน
อืมถ้าเราเห็นสีดำอย่างนี้นี่คือหอยกางดำใช่
อ๋อ
เรา
ไหมครับ
ดำแน่นอน
เราบอกเลย
นี่ไม่ใช่หอย
อันนี้ไม่ใช่หอยนางรม
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นขาว
เมเมกาอาจจะ ลอกเรา
ๆครับถ้าเป็นขาวๆอย่างนี้คือไม่มีไม่มีสีดำนี่คือหอยนางรมแน่นอน
ครับ อ่า มันจะมีการลาดก็มันติดติดที่ห้อยโกะ
ครับ
จะเป็นที่ดำทุกตัวแต่ห้อยกลางดำ
อืม
แต่ถ้าหอยนางรมบางทีมันจะมีที่ดำบางแต่ว่ามันจะไปอยู่ตรงอื่นจุดอื่น
อืมครับ
ตรงนี้ที่ที่ที่ทับมันก็จะที่ห้อยโกะ
ครับ
จะเป็นที่ดำ
ครับ
ต่างต่างท้องฟ้า
ค่ะ ค่ะพี่บอสตอนนี้เราก็รู้กันแล้วเนาะว่าแบบหอยนางรมอ่ะมันเป็นลักษณะยังไง
อ่าใช่
ว่า เราควรดูมันยังไงแบบไหนว่าอันไหนมันคือกามดำกามขาวใช่ไหมคะแล้วทีนี้ว่าปากมันเป็นยังไงแล้วทีนี้พี่บอสพี่บอสคิดว่าไงบ้างคะตอนนี้
ครับ ก็สรุปนะครับก็เราดูเราแยกออกจากภายนอกเราดูที่ที่ตัวเปลือกมันก่อนถ้าเกิดมันเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นหอยนางรมใช่ไหมครับบาง
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดเราแกะดูข้างในภายในแล้วมันไม่มีสีดำๆเขาเรียกอะไรนะเป็นตามันหรือเป็นอะไรนะ
ที่ที่ทับอันที่ทับ
ที่ทับมันใช่ไหมครับมันถ้าไม่เป็นสีดำถ้าเป็นสีดำอย่างนี้ก็คือเป็นหอย
ที่ทับมัน
ห้อยกลางดำ
กลางดำ
หอยกางดำอ่าถ้าเกิดเป็นไม่มีสีดำอย่างนี้ก็คือหอยนางรมแน่นอน
ห้อยนางรม
อ๋อครับเราไปตามร้านอาหารเนี่ยถ้าเกิดเรา
ใช่
อ่า
เห็น สองสิ่งนี้เราแยกออกแล้ว
ถ้า ถ้า
แต่งั้นเราต้อง
คราวนี้ตัวนี้หอยนางรมน้องเมย์จะลองพิสูจน์กินดูไหมฮะ
ไม่ให้พี่บอสก่อนเลยจ้ะ
อ๋อให้พี่กินใช่ไหม
ใช่ให้พี่บอสกินก่อนเลย
นั้นเดี๋ยวลองกินดูสักหน่อย
ใช่
เราเราเราล้างด้วยน้ำ
วิธีกินก็เอาเอาตั้งวันนี้แล้วใช้นิ้ว
ใช้นิ้วดันเข้าไป
ดันเข้าไปเลย
เราขาดเครื่องเคียงครับ
แต่ตอนนี้เราคาดเครื่องเคียง
วันนี้ กินของกินจากทางไหนได้ครับบาง
ทางทางไหนก็ได้ดันเข้าไป
ทางไหนก็ได้อ๋อดันนะ
อ่าดันใช้ใช้นิ้ว
ใช้มือดันนะ อ๋อโอเคโอเคผมลองกินนะ
ใช้นิ้วเลย เอาเลยครับ
เป็นไงบ้างพี่บอส
อือสดมากครับ
อ่า
สดมากเลยครับบาง นี่ถ้าเกิดมีน้ำมะนาว
อืม
มีหอมเจียวนี่อร่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเราจะไป
อ๋อเดี๋ยว
ทำให้ครบ
เดี๋ยว
ครบสูตรเลย
เดี๋ยวกลับบ้านไปบางทำกับข้าวให้เรากินใช่ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยว
ดีเลยครับดีเลยครับ
เดี๋ยวเราจะนำหอยที่เราเก็บมาวันนี้
ครับ
พาไปทำเป็นอาหาร
อืม
อืม
ทั้งยำแล้วก็กินกินสดๆแบบมีเครื่องเคียง
ครับผม ครับ
โอ้
หิวแล้วครับตอนนี้
ลองกามดำอีกสักรอบไหมคะพี่บอส
อากามดำก็ก็รสชาติเหมือนกันไหมครับ
ลองลองดูกันดำ เหมือนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวลองกางดำดูนะ
ว่ามันแตกต่างกันยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะรู้ว่ามันจะนิ่มว่า
อืม
มันจะนิ่มกว่านิด
เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะ หอยกางดำไม่เคยกินมาก่อนเลยครับหอยกางดำเคยกินแต่หอยนางรม จะลองดูว่ามันรสชาติแตกต่างกันหรือเปล่า
มันจะเด็ดจัง
กินเหมือนกันใช่ไหมวิธีกิน
เหมือนกันเหมือนกัน นะครับ
เป็นไงพี่บอส
รสชาติเหมือนกันไหมเขานางรม
อืม สดครับ
รส
แต่ว่าหอยนางรมจะหวานกว่าผมว่าหอยนางรมหวานกว่าครับ
อ่า ระหว่างความเนื้อกับความนิ่ม
อืมหอยนางรมจะหนืดหนืดมากกว่าตัวนี้นะ
อ่าใช่ใช่
ครับ
อืม
อืมแต่ใช้ได้ครับ
ค่อย ค่อยกลางดำมันจะ
กินได้กินได้
มันนิ่มกว่า
แต่ผมชอบหอยนางรมมากกว่า
อ่าใช่
<laughs> ครับ
พอไอ้นี้ซึ่งค่อยกลางดำมันเลยราคาไม่ถูกกว่า
ราคาถูกกว่า
อืม
ครับ
ถ้าตัวโตก็จะราคายิ่งสูงขึ้นครับ
เป็นเท่าตัวเลยนะบังเนาะ
ครับ
อ๋อ
บางกินบ่อยไหมครับหอยนางรม
กินกินบ่อย
กินบ่อยแก <laughs> น้องเมย์จะลองบ้างไหมครับ
เอาเอาน้องเวน
น้องน้องเมย์
น้องเมย์ลองไหมอ่ะลองสักหน่อยนะ
อ่ะลอง
ให้น้องเมย์ได้ลองกินดูหน่อย
อืม
โอเคครับ อันนี้เอา นิ้ว
เอาแบบน้องบอสทำเมื่อกี้เนี่ยอ่า
อันนิ้วใช่ไหมพี่บอส
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
เออ
เคี้ยวไปเลย
อื
อืม อร่อยมากเลยพี่บอส
ม
เคี้ยวเข้าไปแล้ว
อืม
ไม่อร่อยอร่อยไว้ก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
สดมากใช่ไหมครับ
มันกรุบกรุบมันแบบ
อืม
น้องบอสบอสบอส
แน่นมากอ่ะพี่บอส
อ่าครับวันนี้น้องเมย์เราก็ได้กินหอยแล้วนะครับแล้วก็เราได้รู้วิธีการในการเลี้ยงหอย
ค่ะ
อ่าก็ วันนี้เราได้มาปักหมุดใช่ไหมครับมีการเปลี่ยนล้อยางเห็นกระบวนการในการ ในการทำหอยนะครับของการเลี้ยงหอยนางรมของบางวันนี้เราก็ขอขอบคุณบางมากนะครับบางขอบคุณมากเลยครับบาง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านบางใช่ไหมครับ
วันนี้สนุกมากเลยพี่บอสได้
อ่า
ได้ความรู้อะไรเยอะมากจากสิ่งที่แบบเมย์ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการหอยนางรมกว่าเราจะได้แต่ละอย่างมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบขั้นตอนง่ายๆหรือระยะเวลาง่ายๆเลยพอเรามาสัมผัสเองทั้งการปักการติดไหนจะล้อยางไหนจะอะไร
ครับ
มันแบบ มันเป็นแบบความละเอียดอ่อนของของคนที่นี่ด้วยนะ
อ่าใช่ครับมันเป็นวิถีชุมชนด้วยวิถีชีวิตของคนที่เขาทำประมงใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เรามาดูในเรื่องของหอยนางรมใช่ไหมปกติน้องเมย์กินหอยนางรมสดไหม
ไม่กินค่ะ
ไม่กินใช่ไหมอันนี้เป็นครั้งแรกเลยอย่างน้อยเราก็คือได้ได้รู้แล้วว่าหอยนางรมสดเนี่ยรสชาติเป็นยังไงคราวนี้น้องเมย์กลับไปอ่ะน้องเมย์ได้กินหอยนางรมมากกว่านี้แน่
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เราต้องขอบคุณบางก่อนนะครับว่าวันนี้บางพาเรามาให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนางรมก็ขอบคุณบางด้วยนะครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวบางจะพาเราไปที่บ้านบางใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะนำห้อยเดี๋ยวแกะวันนี้ก็ว่าพาไปทำอาหาร
อ่าโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไปที่บ้านบางกันเลยฮะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับครับ